หนูแหม่มไม่ได้พรากลูกใครมาเลี้ยง น้องแอลลี่หนัก ยี่สิบ กิโล หลังจากที่หนูแหม่มสุริวิภากุลตังวัฒนา และบ๊อบบี้โรเบิร์ตพูลพิพัฒน์ รับอุปการะน้องแอลลี่และน้องจิ๊กซอว์เป็นลูกบุญธรรม เพื่อเติมเต็มชีวิตคู่ ล่าสุดนั้นหนูแหม่มได้เปิดใจพัฒนาการของลูกๆ เป็นไปตามวัย โดยเฉพาะแอลลี่ที่เลี้ยงง่าย ถึงขั้นที่บ๊อบบี้ห่วงลูก นั่งเฝ้าทุกวัน แอลลี่พัฒนาการตามวัย ตอนนี้พวกเราก็หาโรงเรียนแล้ว อยากเข้าโรงเรียนนี้นะ แอลลี่เลี้ยงง่าย บ๊อบบี้เขาเห็นลูกคนอื่นเลี้ยงยาก เขาก็กลัวว่าลูกเราจะเลี้ยงยาก แต่พอมาเจอแอลลี่เขาเลี้ยงง่ายมาก เขาห่วงลูกมาก นั่งเฝ้าทุกวัน เพราะว่าหนูแหม่มออกไปทำงานตอนเช้า เขาก็อยู่กับลูก ตอนนี้แอลลี่เขาก็ฟังคำสั่งที่เป็นภาษาอังกฤษ จากบ๊อบบี้ออกทุกคำ ส่วนจิ๊กซอว์ก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่ชุมพร เราก็มีหน้าที่ support ทุกอย่างที่เหมาะกับน้อง ตอนนี้เขาเล่านิทานเก่งมาก ประกวดเล่านิทานหกโรงเรียนในชุมชนเขา ชนะที่หนึ่ง ตอนนี้ก็ไปประกวดที่สตูล หลังจากนั้นเขาก็จะแข่งที่เมืองทอง ตอนนี้เป้าหมายของเขาก็คือมาแข่งที่เมืองทอง เพื่อที่จะได้มาเจอกับแม่หนูแหม่ม ไม่กล้าคิดอยากมีลูกเพิ่มอีกคน แต่เคยแยบถามสามี ขอผู้ชายเพิ่มอีกคนได้ไหม ไม่กล้าคิด กลัวใจตัวเองมาก ถามว่าอยากมีไหมก็คือไม่รู้ เพราะว่าอันนี้มาแบบบุญสัมพันธ์ ไม่รู้ว่าในแนวไหน ถ้ามาก็คงเป็นแนวอุปการะ จริงๆแล้วก็แอบถามบ๊อบบี้ว่า ถ้ามาอีกสักคนจะรับไหวไหม อยากได้ผู้ชายไหม บ๊อบบี้บอกว่าแหม่มอย่าพึ่งได้ไหม เขาบอกว่าผมยังไม่มีใจรักใครได้อีกเลย เพราะว่าผมรักแอลลี่มาก ถามว่ามีคนไดเรกมาไหม ว่าอยากให้หนูแหม่มนั้นช่วยอุปการะลูกๆ มีหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปอ่าน ไม่กล้าเข้าไปอ่านด้วย กลัวใจตัวเองค่ะ แหม่มเปิดเผยว่าที่มาของน้องแอลลี่ก็คือ Destiny มันคือบุพเพสันนิวาส มันคือธรรมะจัดสรร หลายคนมักคิดว่าเราสองคนเจ็บปวดกับการที่ไม่มีลูก เราไม่ได้เจ็บปวด และแอลลี่ก็ไม่ได้มาทดแทนความเจ็บปวด มันคนละ story แอลลี่มายังไงก็คือแม่ของแอลลี่ ชื่อน้องโซ เขาทำงานที่บ้านเราเป็นเด็กดีเด็กน่ารัก อยู่กับเรามานานจนมองว่าเป็นญาติกันแล้ว ส่วนคำถามที่เจอแรงๆ เช่น หน้าน้องแอลลี่นั้นเหมือนบ๊อบบี้มาก แอบไปมีอะไรกับลูกน้องหรือเปล่า หรือแหม่มไปฝากท้องหรือเปล่า แหม่มก็บอกว่าคำถามนี้ถามเบาๆก็เจ็บมาก แต่ไม่ใช่ทุกกรณี อีกทั้งยังถามคุณสามีด้วยว่า กลัวกับคำถามนี้ไหม บ๊อบบี้ก็ตอบทันทีว่าไม่กลัว เพราะเรารู้ในใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันไม่ใช่ เราไม่มีอะไรกับแม่โซ และยังพูดถึงประเด็นที่คนสงสัยว่า แหม่มไปท้องตอนไหน ท้องกับใคร แหม่มก็บอกตอนนี้มดลูกเล็กนิดเดียวจะเอาไข่ที่ไหนได้